สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้มาเจอกับครูนูนะคะ เจ้าในเพจ แป๊บนึงนะเจ้า มาเจอครูนูกับในเพจ เดี๋ยวก่อนนะ ลืมเลยนะเจ้า <laughs> เพจแฮปปี้บ้านนาหลังคาสีส้มนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้าครูนูก็เพิ่มมีเพจนี่มาอีกหนึ่งเพจแล้วนะเจ้า อาจจะยังบ่มีไผหันนะเจ้า บ่เป็นหยังนะเจ้า เพราะว่าตอนนี้นะเจ้า ยุคออนไลน์นะเจ้า เป็นยุคตี้เฮาคิดหยังได้ก็ฮีบทำเลยนะเจ้า มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะเจ้า เดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าจะได้มีคนมาหันนะเจ้า นี่เป็นก้าวแรกของครูนูเลยนะเจ้า ในเพจใหม่นี่นะเจ้า แป๊บนึงนะเจ้า แชร์ตั๋วเก่าก่อนนะ <laughs> ตั๋วเก่าออกมาไลฟ์นะเจ้า ก็มีตั๋วเก่านี่แหละดูนะเจ้า แล้วก็แชร์ตัวเองออกไปก่อนนะเจ้า อ๋อ หนาว หนาวขนาดเลยเจ้าทุกคน อากาศนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน ครูนูอยู่พะเยานะคะ แล้วก็มีเพจครูนูทวีวันนะคะ ที่สอนการสร้างตัวตน แล้วก็สอน mindset นะคะ แล้วก็มีการขายสินค้าออนไลน์ด้วยนะคะ ซึ่งใครสนใจเพจนั้นก็เข้าไปติดตามครูนูได้ แต่ถ้าใครแบบสนใจเกี่ยวกับการทำออนไลน์ตามบ้าน ทำธรรมชาติอะไรแบบนี้ ก็สามารถมาติดตามครูนูในเพจแฮปปี้บ้านนาหลังคาสีส้มนะคะ ทำไมจะต้องเป็นแฮปปี้บ้านนาหลังคาสีส้มนะคะ เดี๋ยวครูนูจะเล่าประวัติให้ฟังนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะไลฟ์เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ หมู่เฮาจาวเหนือนะคะ ครูนูก็เป็นคนเหนือคนหนึ่ง ต้องแชร์เข้าไปในกลุ่มหมู่เฮาจาวเหนือ ฮักเมืองเหนือนะเจ้า ขายดีขายได้ทุกอย่างนะคะ การที่ครูนูออกมาไลฟ์ทุกวัน ออกมาแบ่งปันทุกวัน นี่ก็เป็นการขายแบบไม่ขายเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่ายุคนี้ใครก็ออกมาเป็นแม่ค้าได้เนาะ แต่ถ้าเราบอกตัวเองว่าเราเป็นแม่ค้า มันก็ดูเหมือนกับว่าเราจะมาเอาเงิน หรือว่าเราจะมาเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างจากผู้คนนะคะ ฉะนั้นแล้วการที่ครูนูออกมาทุกวันเนี่ยออกมาเป็นครู ออกมาเป็นคนสอนนะคะ เดี๋ยวแชร์ตัวเองออกไปเยอะๆก่อน เพราะว่ายังไม่มีใครรู้จักเพจนี้เลยนะคะ มาในเพจนี้เนาะ รู้สึกว่าครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ได้อยู่แบบธรรมชาติ ทุกคนที่ติดตามครูนูในเพจครูนูนะคะ ก็จะเห็นครูนูออกมาทุกๆวันนะคะ ฉะนั้นแล้วเราก็อยากที่จะมีความฝันนะคะ และพอทีนี้นะคะ ยุคออนไลน์นะคะ เรารู้ว่าถ้าเราคิดอะไรได้นะคะ เราควรที่จะรีบทำมันนะคะ <laughs> นี่แต่ตัวเองนี่แหละดูตัวเอง แต่ก็รักและชื่นชอบตัวเองนะคะ เห็นรอยยิ้ม เห็นการลงมือทำด้วยความสุขอะ มันก็ทำให้เรามีความสุข และอยากที่จะส่งต่อพลังแห่งความสุข พลังความรัก พลังแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือของธรรมชาติบ้านนาหลังคาสีส้มให้ทุกๆคนได้รับรู้และเข้าถึงนะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนเราไม่เคยคิดหรอกว่า เอ๊ะ ทำไมบ้านฉันจะต้องสร้างหลังคาสีส้มนะคะ เหมือนกับว่าเรามีความรู้สึก ชอบเนาะแต่ทีนี้มันก็เหมือนกับว่าไม่เหมือนใครนะคะในหมู่บ้านของครูนูเนี่ยแล้วบ้านครูนูก็อยู่กลางทุ่งนาใช่ไหมและในยุคออนไลน์เนี่ยเวลาที่ครูนูสั่งของเคอรี่บ้างนะคะ J&T บ้างนะคะหรือว่าขนส่งอะไรก็ตามนะคะและทีนี้เขาก็จะโทรมาถามเราว่า บ้านอยู่ที่ไหนครับนะคะจะเอาของมาส่งลูกครูนูก็บอกว่าบ้านอยู่หลังคาสีส้มกลางทุ่งนานะคะเขาก็มาถูกค่ะ <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะก็เลยแบบมีความสุขมากๆเลยเราได้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะแล้วครูนูก็ได้ขึ้นมานะคะอยู่บนโลกออนไลน์ได้ปีกว่าแล้วและมีความรู้สึกว่าอ๋องั้นฉันน่าจะตั้งเพจขึ้นอีกเพจหนึ่งซึ่งการที่เราสร้างเพจทุกคนรู้หรือเปล่าว่ามันก็เป็นการสร้างร้านของเรานั่นแหละอย่างครูนูนะคะมาอยู่ตามบ้านมาอยู่ในซอยจริงๆบ้านครูนูอยู่ในซอยมากๆเลยค่ะและทีนี้ครูนูเกิดมีไอเดียนะคะว่าฉันอยากจะทำบ้านของฉันเนี่ยให้เป็นร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะและถ้าเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่งในยุคนี้เนาะหรือว่ายุคไหนก็ตามเถอะถ้าเราอยากลงทุนมีธุรกิจเราต้องไปเช่าหน้าร้านหรือว่าไปเปิดร้านอ่ะที่ไหนก็ตามหรือว่าถ้าเรามีความรู้สึกบ้านฉันอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้แล้วใครจะมาเห็นฉัน ฉะนั้นแล้วนะคะครูนูต้องเริ่มที่จะทำธุรกิจเปิดเพจนี้ขึ้นมาเพื่อวันหนึ่งเผื่อคุณนูอยากขายกาแฟนะคะขายอาหารหรือว่าขายอะไรก็ได้ที่คุณแบบอยากจะขายแต่บ้านคุณนูอยู่ในซอยไงแล้วทีนี้ถ้าครูนูออกมาสร้างตัวตนแบบนี้เนาะแล้วมาเปิดเพจนี้ก็เหมือนว่าตอนนี้ฉันเริ่มเปิดร้านแล้วนะคะและมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าวันหนึ่งถ้ามีคนรู้จักเราเยอะๆไม่ว่าเราจะอยู่ตรอกไหนซอยไหนผู้คนก็มาหาเราได้ค่ะไม่เหมือนเมื่อก่อน อยากจะทำอะไรนะเราต้องไปหาทำเลที่ตั้งก่อนตอนนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยค่ะแค่คุณอะ เอาหน้าคุณมาออกหน้าจอหน้ากล้องแบบนี้แหละแล้วก็แชร์ออกไปให้ผู้คนเห็นนะคะว่าเนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้นะบ้านอยู่ตรงนั้นนะพออีกนานๆเข้าเราอยากจะทำธุรกิจอะไรเราก็ทำได้ค่ะง่ายๆเลยค่ะนี่เป็นการทำการตลาดยุคใหม่ในยุคออนไลน์นะคะคิดอะไรได้คุณก็ทำมันตอนนั้นเลยละค่ะไม่ต้องรอให้พร้อมไม่ต้องรอว่าอุ้ยตอนนี้บ้านฉันยังรกอยู่เลยบ้านฉัน ห่างไกลผู้คนอะอะไรแบบนี้คุณนูพอได้ไอเดียแบบนี้นะคะคุณนูรีบทำเลยค่ะเพราะเมื่อก่อนแรกๆนะคะที่เราเข้ามาออนไลน์อะเรามีความรู้สึกว่า ไม่ได้คิดถึงในส่วนนี้นะคะแต่วันหนึ่งคิดว่าอุ้ยฉันน่าจะอยู่บ้านแล้วเอ๊ะทำบ้านฉันค่ะเป็นร้านอะไรสักอย่างนึงเป็นร้านที่ทำด้วยใจของเราอะไรแบบนี้นะคะคุณนูมีแบบมีไอเดียอยากจะทำขายกับข้าวอะไรแบบนี้นะคะเราก็ลอง เพิ่มเติมเหมือนว่าตกแต่งบ้านเราไว้ก่อนเนาะพอวันหนึ่งนะคะเราพร้อมแล้วเราก็สามารถที่จะแชร์ส่งต่อเรื่องราวนี้ออกไปเพื่อที่จะขายสินค้าหรือว่าขายอะไรก็ได้เนาะ มันง่ายมากๆนะคะฉะนั้นยุคนี้เป็นยุคออนไลน์นะคะทุกคนคิดไอเดียอะไรได้นะคะโดยที่ใช้ต้นทุนแค่0 บาทอ่ะคุณรีบทำมันไปเลยนะคะไม่ต้องรอนะคะเพราะคุณนูเป็นคนหนึ่งที่ มีเป้าหมายมีความฝันนะคะ สวัสดีนะคะ ใครเอ่ยเข้ามาแล้วสามารถทักทายครูนูได้นะคะ ครูนูมาเพจใหม่กันทุกคนฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูนูด้วยนะคะ เพจแฮปปี้บ้านนาหลังคาสีส้มของครูนูนะคะ เราเริ่มฟินเริ่มอินกับบ้านของเราอ่ะเราอยากโชว์อ่ะโชว์ความสุขของเราอ่ะ มันโชว์ได้ง่าย ๆเลยนะคะ ทุกคน ยุคนี้อย่างครูนูอยู่ตามชนบทอยู่ตามบ้านนอกอยู่ในซอยแบบและทีนี้มีความใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งอ่ะฉันอยากจะเปิดธุรกิจของฉันในบ้านฉันนี่แหละถึงแม้จะอยู่ใน ซอยก็ตามนะคะงั้นฉันรีบออกมาสร้างตัวตนก่อนฉันรีบมาเปิดร้านฉันในออนไลน์ก่อนดีกว่านะคะ มันเลยทำให้ครูนูมีเพจนี้ขึ้นมากันทุกคน แต่จริงๆแล้วครูนูก็มีอีกเพจนึงเนาะแต่เรามาอยู่ในเพจนี้แล้วเราจะไม่พูดถึงนะคะ <laughs> ใครที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ หรือว่าเกี่ยวกับการสร้างตัวตนอะไรก็ไปติดตามครูนูที่เพจ krusunny TV นะคะ แต่เพจนี้เราจะมาพูดกันถึงการทำอะไรต่างๆนานาที่บ้านของครูนูนะคะ เป็น ไลฟ์สไตล์ของครูนูนะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเนาะวันนี้ครูนูก็ฝากเพจนี้ไว้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ซึ่งถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความคิดเดิมๆยังมีความรู้สึกว่าอุ้ยฉันก็อยากเปิดธุรกิจนะ แต่ฉันยังไม่มีต้นทุน ฉันยังไม่มี ทำเลเลยอะไรแบบนี้คุณไม่ต้องรอแบบนั้นค่ะ แค่วันนี้คุณมีบ้านอยู่หรือคุณอยากจะมีความรู้สึกว่ามีความฝันว่า วันหนึ่งอ่ะฉันอยากกลับมาอยู่บ้าน อยากมาทำธุรกิจอยากกลับมาดูแลพ่อแม่นะคะ ซึ่งครูนูเมื่อก่อน ทุกคนที่ติดตามครูนูนะคะ จะรู้ว่าครูนูเป็นคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ต่างพอเรียนจบอะตั้งแต่เรียนเลยก็ว่าได้นะคะครูนูไปเรียนต่างจังหวัดพอจบจากเรียนแล้วก็ไปทำงานต่างจังหวัดอีกนะคะพอหลังจากนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะทำงานแบบมีเงินเดือนเยอะๆไปสอบไปเป็นแรงงานไทยไปไต้หวันอีกนะคะ แล้วทีนี้หลังจากนั้นมีความใฝ่ฝันมีจิตของเราตั้งต้นอยู่ข้างในว่าฉันวันหนึ่งฉันต้องกลับมาอยู่บ้านมาดูแลครอบครัวมาดูแลพ่อแม่มาดูแลลูกนะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้วล่ะค่ะทุกคนมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกอุ้ยโลกออนไลน์มันโคตรยอดเยี่ยมขนาดไหนนะคะ และพอเราคิดอะไรได้เราก็รีบทำไปเลย เพราะว่ามันไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยมันเป็นอะไรที่ฟรีมากๆเลยค่ะทุกคน คุณคิดได้คุณทำเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องเสียเงินนะคะ ไม่ต้องคิดว่ารอให้ฉันไปเช่าหน้าร้านก่อน รอให้ฉันมีเงินลงทุนก่อนนะคะ การเปิดเพจก็เหมือนกับการสร้างร้านของคุณนะคะ และแค่คุณออกมาแบบส่งต่อความรู้ส่งต่ออะไรก็ตามที่คุณถนัดอ่ะครูนูเป็นคนหนึ่งถนัดที่ชอบ แบ่งปันช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เกิดมีไอเดียอยากจะ <coughs> ขออภัยนะทุกคน อยากที่จะ ทำบ้านคุณนูเนี่ยบ้านกลางทุ่งนาเนี่ยหลังคาสีส้มเนี่ยเพราะเคอรี่รู้จัก JNT รู้จักขนส่งทุกอย่างรู้จักค่ะ <laughs> บ้านหลังนี้สั่งของออนไลน์เก่งมากจนเขาโทรมาถามว่าบ้านอยู่ไหนเนาะเขาเลยบอกว่านี่แหละค่ะหลังคาสีส้มกลางทุ่งนา <laughs> ทุกคนรู้แฟนคลับรู้นะคะ <laughs> ฉะนั้นวันนี้คุณนูก็เลยปั้นเพจนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าวันหนึ่งคุณนูอยากที่จะทำให้บ้านของคุณนูเนี่ยเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งนะคะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกๆคนนะคะที่มีความฝันอะไรก็ตามนะคะคุณสามารถกลับมาอยู่บ้านมาดูแลครอบครัวของคุณได้แบบง่ายๆสบายๆคิดได้ทำเลยนะคะเพราะออนไลน์ทำให้คุณแค่มีมือถือเครื่องเดียวอ่ะคุณก็สามารถทำธุรกิจของคุณได้แล้วค่ะแต่คุณต้องกล้านะคะที่จะเอาหน้าตัวเองมานำเสนอเหมือนครูนูนี่แหละ <laughs> ฉะนั้นพอเรากล้านะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดค่ะขอเพียงแค่เรามั่นใจในตัวเองนะคะว่าเราทำในสิ่งนี้มัน อนาคตเรามองเห็นไปก่อนเลยนะคะแล้วเราจะลงมือทำแต่ถ้าคุณมองไม่เห็นอนาคตคุณก็ไม่กล้าลงมือทำเพราะคุณไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมคะอย่างครูนูเปิดเพจนี้ขึ้นมาครูนูรู้ว่าวันข้างหน้าสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่แห่งพลังแห่งความรักพลังความเมตตาพลังแห่งความมั่งคั่งหรือเผื่อใครที่ได้เข้ามาสถานที่แห่งนี้แล้วรักและภูมิใจและก็รักและกลับมานะคะ แบบ มีความสุขอะที่ได้เข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะคะบ้านนาหลังคาสีส้มเนี่ยคุณนูเชื่อแบบนั้นคุณนูก็เลยปั้นเพจตั้งเพจนี้ขึ้นมาค่ะแล้วทุกคนติดตามเพจนี้ก็จะได้เจอความรู้ดีๆนะคะได้เจอครูนูได้เจอความสุขได้เจอพลังต่างๆมากมายที่เป็นพลังแห่งความเมตตาเป็นพลังแห่งความสุขที่คุณนูส่งต่อถ่ายทอดผ่านการกระทำของหนูผ่านคำพูดของคุณนูผ่านรอยยิ้มนะคะแล้วก็ผ่านหัวใจที่เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมของครูนูนะคะฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะคะฝันอะไรรีบทำมันเลยค่ะเพราะออนไลน์นั้นนะคะคุณแค่มีมือถือเครื่องเดียวคุณก็ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาแล้วค่ะ รีบเลยนะคะอย่ารอให้พร้อมเพราะว่า เวลามันไม่เคยรอเราค่ะฉะนั้นเราคิดอะไรได้นะคะไอเดียอะไรออกทำมันเลยค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ไหมในเพจนี้ทุกๆวันนะคะครูนูก็จะแชร์เรื่องราวดีๆนะคะแบ่งปันสิ่งดีๆออกไปทุกคนก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านนาหลังคาสีส้มหลังนี้แน่นอนค่ะซึ่งครูนูวาดความฝันไว้แล้วและเชื่ออย่างแน่ชัดรู้อย่างแน่ชัดว่าธุรกิจหรือว่าสิ่งที่ฉันตั้งเป้าไว้มันได้แน่นอนนะคะทุกคนแล้วมาเจอกับครูนูได้ไหมติดตามเพจนี้ของครูนูด้วยนะคะทุกคนจะเจอครูนูทั้ง2เพจเลยนะคะตอนนี้ครูนูมีเพจครูนูทวีวันเนาะแล้วก็เพจนี้นะคะ happy ครูนูอยู่ที่นี่ครูนูมีความสุขมากๆเลยค่ะเลยอยากที่จะส่งต่อพลังงานแห่งความสุขให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็มาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายรักและขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่เข้ามาส่งให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ ใครรู้สึกตัวว่าเอ๊ะฉันทำได้แน่นอนเห็นครูนูแล้วครูนูมีความมุ่งมั่นเหลือเกินนะคะรีบเลยค่ะใช้ต้นทุน